ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีเมษประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบแปดนะครับเปิดด้วยวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพนะครับอ่ะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตัวต้นเป็นยังไงบ้างนะครับชาวราศีเมษนะครับตัวต้น นะการเงินล่ะการเงิน นะครับ เพื่อนฝูงสังคมเป็นไง นะ นะครับญาติพี่น้องหลักทรัพย์นะครับบรรยากาศที่บ้านบรรยากาศในครอบครัวเป็นไงบ้าง นะครับลูกหลานบุตรหลานผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นไงบ้าง นะครับปัญหาและอุปสรรคล่ะมีอะไรต้องแก้ไขบ้างครับนะอ่ะ แล้วก็นะครับคู่ครองแฟนเป็นไงบ้างนะครับ นะเรื่องกังวลสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บสิ่งที่ต้องระมัดระวังมีอะไรบ้างนะครับ ความสำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไงคิดยังไงกับเราอุปถัมภ์ค้ำจุนไหมช่วยเหลือไหม นะครับนะ อ่าอันนี้ต้องขึ้นหน่อยต้องขึ้นหน่อย อ่าให้มัน เอออ่านะ มันเป๊ะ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  เลื่อนนิดนึง นะครับ อ่า ครับ โอเค อ่ะนะครับ การงานล่ะเป็นไงดูซิ นะครับโชคลาภมีไหมดูซิ นะครับอ่าเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นปัญหาอุปสรรคมีอะไรระมัดระวังนะครับอ่ะนะครับชาวราศีเมษนะครับนะก็ตอนนี้นะครับตัวของคุณเอง นะครับมีแรงปรารถนาเนาะนะครับที่อยากจะมีรายได้สองรายได้สามเห็นไหมราหู นะฮะราหูเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับขอให้คุณตั้งใจนะคุณมีศรัทธาคุณมีโอกาสได้นะนะครับด้วยความที่เลขเก้าเนี่ยไปกระตุ้นนะครับทำให้คุณเนี่ยเกิดความโชคดีนะครับนะในเรื่องของการหารายได้ผลประโยชน์นะครับก็ถือว่าดีนะ นะครับส่วนในเรื่องเรือนการเงินของคุณนะครับชาวราศีเมษเนาะดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยดีมากเลยนะครับนะเพราะว่า จะเกิดจากคู่ค้านะครับคู่หุ้นส่วนนะคู่สัญญา นะครับแล้วก็นะจะได้เงินจากสังคมหรือคนหมู่มากนะครับคุณพยายาม นะต้องบอกอย่างนี้คุณพยายามทำอะไรก็ได้ที่สังคมเขาต้องการนะถ้าเป็นลักษณะการขายของคุณก็ไปเสิร์ชนะครับในแอปพลิเคชันต่างๆว่า มีอะไรสินค้าอะไรขายดีนะครับเทคนิคการตลาดคืออะไรจะทำให้คุณเนี่ยเกิดเงินเกิดทองขึ้นมากๆเลยนะครับช่วงนี้นะครับมีเพื่อนดีนะ นะครับเพื่อนคุณเนี่ย นะครับก็คือ กัลยาณมิตรนะจะมีเกณฑ์ที่จะมีกัลยาณมิตรช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องทองนะนะเรื่องเงินเรื่องทองอุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับช่วยเหลือกันดีนะครับนะครอบครัวเป็นไงนะครอบครัวก็อบอุ่นดีนะนะครับคุณมีดาวศรัทธานะครับแล้วก็คุณมีดาวพระอาทิตย์เนี่ยที่เป็นดาวเจริญปุตตะ นะครับก็ถือว่าโอเคนะในเรื่องครอบครัวก็ช่วงนี้สนิทสนมนะครับกับลูกหลานบุตรหลานดีนะนะครับนะเอ่อลูกเต้าก็ต้องบอกว่านะครับนะช่วยเรื่องลูกลูกหลานเนาะลูกหลาน นะครับช่วยงานดีมากเลยนะครับเนี่ยเสากับราหูเนี่ยเป็นคู่มิตรกันนะนะครับในเรือนการงานในเรือนลาภผลเนี่ยนะฮะส่งผลให้ชาวนะครับราศีเมษเนี่ยคุณนะครับนะอบรมสั่งสอนลูกหลานคุณดีๆนะแล้วเขาจะหาเงินหาทองให้คุณนะทำให้คุณประสบผลสำเร็จเนี่ยในเรื่องของนะครับการเงินการทองแบบปังปุริเยเลยเนี่ยอันนี้ถือว่าดวงคุณเด่นมากนะครับเรื่องลูกหลานเรื่องของการปกครองนะอันนี้ถือว่า เป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับนะอ่ะ นะครับแล้วก็เรื่องของผู้ใหญ่นะครับอุปถัมภ์อยู่นะนะครับได้หกสามเนี่ยนะครับ เอ่อหกสามนะครับก็คือเป็นดาวการเงินเป็นดาวคู่สัญญานะและตรงนี้เป็นคู่มิตรด้วยนะคุณมีโอกาสที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่คอยสนับสนุนผลักดันช่วยเหลือให้คุณเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตัวคุณหวังหรือปรารถนานะครับเขาจะเอ็นดูคุณเขาจะรักให้คุณนะอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ นะครับส่วนในเรื่องของการงานคุณได้คู่ธาตุไฟนะ นะครับอันนี้ถือว่า งานคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีชื่อเสียงนะครับโด่งดังนะแล้วก็ โชติช่วงชัชวาลนะลุล่วงไปได้ดีนะการงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะประสบผลสำเร็จนะครับอย่างดีเยี่ยมนะครับคิดหวังอะไรเกี่ยวเรื่องของการงานเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จมากและจะมีในเรื่องของนะครับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับการงานไอเดียจินตนาการอะไรต่างๆของคุณเนี่ยจะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็จะส่งผลให้เกิดความมั่นคงนะครับเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยนะครับถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมยินดีด้วยนะครับนะราบผลได้คู่สมพล นะครับเห็นไหมสามห้าคู่สมพลนะครับก็ ลาภผลเนี่ยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวห้าของคุณเนี่ยมาจากเจ้าเรือนสุภะ นะสุภะเนี่ยแล้วมันถึงตัวคุณเลยนะครับแล้วดาวอังคารเนี่ยเป็นตัวตนคุณอยู่แล้วนะแต่ว่าดาวพฤหัสมาจากเรือนวินาศราศีมีนส่วนหนึ่งมาจากดาวอังคารนะที่มาจากมโหรนะก็จะออกแนวสายมูนิดนึงนะครับก็จะส่งผลนะให้ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะประสบผลสำเร็จนะครับในเรื่องของโชคลาภนะปัญหาอุปสรรคนะเรามาระวังนิดนึงนะครับอันเนี้ยระวังเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับแล้วก็ลูกหลาน นะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่ลูกหลานเนี่ยอาจจะเขาอาจจะมีมีมีปัญหาส่วนตัวของเขานะครับนะเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวของเขาอยู่ นะให้เราไปต้องไปช่วยในสิ่งที่เขาพึงพอใจเรื่องอะไรเนี้ยระมัดระวังหน่อยมันจะเป็นลักษณะของการบุญคุณแล้วคุณก็นะครับจะจะเขาเรียกว่าทิ้งไม่ได้นะเพราะว่ามันเหมือนกับ มีบุญคุณต่อกันน่ะนะครับมีบุญคุณต่อกันมีภาระอะไรต่อกันเนี่ยนะครับมันก็จะส่งผลให้ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับบางครั้ง มันน้ำท่วมปากนะต้องระมัดระวังนะแต่ถ้าเกิดคุณช่วยเขาคุณก็จะได้บุญคุณนะเพราะว่าดาวห้าเนี่ยเป็นดาวที่ดีนะเป็นดาวที่ดีเป็นดาวรู้คุณคนน่ะนะครับก็สามารถที่จะทำให้เราเองเนี่ยนะครับอาจจะเป็นแบบช่วยเขาก่อนนะและอนาคตเนี่ยเขาจะตอบแทนคุณนะครับนะอย่างดีเยี่ยมเลยเนาะนะมรณะระมัดระวังนิดนึงนะครับดาวเสาร์นะเหน็ดเหนื่อยเรื่องการงานนะพยายาม นะครับพักผ่อนหน่อยนะครับเรื่องการงานเนี่ยแล้วก็ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวที่ เขาเรียกว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำเนี่ยมันจะเหน็ดเหนื่อยเกินไปยังไงก็อย่าลืมนะครับลักษณะของการนะครับพักผ่อนนิดนึงนะคุณจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับเรื่องธุรกิจการค้าระมัดระวังหน่อยเรื่องเอกสารเรื่องเอ่อสัญญาหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณจะต้องนะครับระมัดระวังกันนิดนึงนะนะครับนะอ่ะเรามาดูนะก็ในหมวดของวิถีชีวิตเนี่ยนะครับก็จะเป็นหมวดแถวบน นะครับก็จะมีตัวเรา นะครับอันนี้จะมีตัวเราเนาะอันนี้ก็จะมีเพื่อนฝูงอันนี้จะมีญาติ นะครับแล้วก็นะครับจะมีในส่วนของบุญคุณความแค้น นะครับเรื่องญาติพี่น้องอันนี้ก็นะครับแต่ถามว่าเสียไหมไม่มีดาวอะไรเสียเลยนะครับตรงนี้ก็คือว่าในช่วงของเดือนนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะโอเคนะจะทำอะไรเนี่ยค่อนข้างจะมีความ มั่นใจในตัวเองดีนะไม่มีปัญหานะครับนะส่วนในหมวดของ ภพแถวสองเนี่ยนะครับนะแถวสองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ วิถีชีวิตนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเรื่องของการเงินดีนะเรื่องของการเงินดีคู่ครองนะคู่ครองคู่สัญญานะครับก็ถือว่าโอเคแหละนะครับแฟนได้สองเก้าเนี่ยก็คือรักครอบครัวอยู่นะครับเนี่ยรักครอบครัวนะครับดาวจันทร์เรือนพันธุเนี่ยนะครับรักครอบครัวก่อนลูกเต้าก็ดีนะครับช่วยเหลืออะไรต่างๆเนาะก็ให้คุณระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะครับของคุณเท่านั้นเองนะครับนะอย่าทำงานจนลืมพักผ่อนหรือทำงานจนเกินไปนะครับนะเรื่องของการงานก็ไม่มีปัญหาอะไรดาวดีหมดเลยนะนะครับเนี่ยคู่มิตรคู่ธาตุคู่สมพลเนี่ยโอ้โหนะครับตรงนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่าสุดยอดจริงๆนะก็ขอให้ชาวราศีเมษปีหกแปดนะครับประสบผลสำเร็จแบบปังปุริเยเปปุริยังกันเลยทีเดียวนะครับนะท่านใดสนใจนะครับเรียนวิชาไพ่พระศิวะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับนะก็จะสอนเนื้อหาเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อการวางไพ่นะครับสิบสองราศีดวงดาวคู่มิตรนะครับเลขศาสตร์นะแล้วก็ทักษะหลายๆอย่างเนี่ยก็เอามาทำนายได้นะครับอ่ะท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผมเกตุแก้วฮินดูทรสวัสดีครับ